แกะเกาลัดให้เพียวหน่อยแล้วเกาลัดนะคะ เป็นเกาลัดที่เพียวอยากกิน โอ้ดูสิ กินอิ่มแล้วนอนเฝ้าถุงเกาลัดเหรอลูก กินอิ่มแล้วนอนเฝ้าถุงเกาลัด ต้อมเขากินอิ่มแล้วเขานอนเฝ้าถุงเกาลัดต้อม กินอิ่มแล้วนอนเฝ้าถุงเกาลัดเหรอ ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะให้พ่อแกะให้ แกะตรงนี้แหละยาวไปแกะตรงนี้เลยนี่แกะตรงนี้ แมวกิน <laughs> อะไรนักหนา